โอ้ แล้วก็อะไรวะ 3D Analyze อะไรอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกำลังตีกูเหี้ยซอมบี้โอ้โหเหี้ย จะตีหัวกูได้ชิบหายละ เอาเหี้ยฟินไนท์กูพังเลย แล้วเลือด เราโดนตีหัวแตกเลยอ่ะ เฮ้ยฮาโลวีนที่อาทิตย์ด้วยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอุ้ย เออ เฮ้ยเหี้ย เหี้ย เฮ้ยเจอเว้ยสีแล้วโว้ย ถึงบ้านละ NPC มึงเก็บแล้วซอมบี้ทำไมวะ เชี่ยมีไดโนเสาร์ด้วย มึงเล่น RLCraft หรือจูราสสิคาวะเนี่ยมีไดโนเสาร์ด้วยเลย เวสโตนอยู่ไหนอะ อ๋อเจอละ ทาดาดัง หมู่บ้านไหน โว้ยเหี้ยชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย ใช้3เบล ไม่กูปล้นก่อน NPC ครับขอปล้นหน่อย ต้องการอุปกรณ์ เหี้ยต้องการ lockpick ด้วยสัตว์ lockpick ทำไงวะเลย โอเค เชี่ยฟางข้าวอย่างเยอะเลยขอบคุณนะ เฮ้ย คาดไอ iron hoe เหี้ยกูขอบคุณเลย ขอบคุณอย่างยิ่งยวด เดี๋ยว อาวุธไงมึงรู้ไหม ไอ้เหี้ย เฮ้ยกล่องคราฟมันนึงขอบคุณนะ กล่องคราฟมี2กล่องเลยขอหนึ่งเถอะ bookshelf เอาไปไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้ เหี้ย ที่สัตว์ เหี้ยมีธนูกับ ไอ iron hoe NPC ไปหา iron hoe ไอ้เหี้ยมึงอย่าบอกมึงเป็นผู้ใช้ iron hoe
Oh my God! Wow!
ตัวคอน Minecraft เราถ่ายทางวะ มันเล่นไงอ่ะ อู้ อู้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  เฮีย อาวุธ Golden Book Armor ว่า iron นุคูลูสักอย่างนั่นแหละ เฮียมี diamond ด้วยเก็บในกล่องเลย ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ต้องเป็นบ้านแบบบ้านคนโตแน่ๆเลยคือของมนแม่งใช้แบบ ล็อกพิกสีม่วงเอ้ยสีฟ้า แล้วเราจะ up status ไงวะ เฮียไฟดูดด้วยเหรออ๋อแล้วพี่ไฟฟ้าเหรอไอสัตว์
A few minutes later.
ไม่เหรอ ใช่ มันเป็นปมเว้ย ประมาณว่าแบบถ้าเกิดแกะไม่ได้กู นอนไม่หลับ
One eternity later.
ตอนเนี้ยเหรอ
4 9 3
แม่ได้ให้มาแม่ให้ด้วยใช่ไหม
5 6
มันไม่บอกเลยโอ้โหเนี่ย ก็ให้พูดรู้5 ที อ๋อเขามีแล้วมีของเราเยอะ ขอใครอ่ะ
Achievement complete.
คือว่าอดอยากมีโรงเรียน
<laughs>
จ้ะ